สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่กำลังร้อนระอุเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของตระกูลชินวัตรนำโดยพจมาน พินทองทาแพทองธาร เปิดภาพการเข้าเยี่ยมทักษิณชินวัตรตั้งแต่เมื่อวานนี้หรือจะเป็นการรอคณะรัฐมนตรีของครม.หนูหนึ่งอย่างเป็นทางการซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากันว่าโผนิ่งแล้ว ตรวจสอบแล้วหลายวันรอเพียงแต่ว่าใครเท่านั้นในระดับพรรคการเมืองเองต้องปรับตัวกันมากมายพรรคเพื่อไทยบอกว่าถอยหลังขนาดนี้ไม่แตกก็เหมือนแตกประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรคลาออกส่วนอีกพรรคหนึ่งที่กำลังสั่นสะเทือนเลยคือรวมไทยสร้างชาติเรื่องเหล่านี้ล่ะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันใน เรื่องนี้ต้องเคลียร์วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีอดีตสสกทมครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออภัยคุณอรรถวิชช์ยังคงเป็นประธานที่ปรึกษาของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่ไหมคุณขิงอ่ะ
สวัสดีครับ ก็ ยังเป็นเข้าใจวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้าย
<laughs> ทำไม
<laughs> เดี๋ยวพอเขามีครม.ใหม่ก็ต้องออกจากตำแหน่งไปปกติ
ใช่ไหมเพราะว่าเขา
แต่ว่าตำแหน่งประธานที่ปรึกษาของรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตำแหน่งข้าราชการการเมือง ไม่ได้มีเงินเดือนไม่ได้มี ตำแหน่ง
ฮะ
ทางราชการตรงคือก็ไปช่วยเบื้องหลัง
ฮะ
backup ให้เป็นฐานะประธานที่ปรึกษา
ครับ ครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวเรียนคุณผู้ชมก่อนคือการเชิญแขกเนี่ยเราเชิญตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเราจะแจ้งก่อนปรากฏว่าวันนี้คุณอรรถวิชช์มาเนี่ยโป๊ะเชะมาก พรรคเก่าคุณหัวหน้าพรรคก็ลาออก พรรคใหม่คุณ
โอ้สัปดาห์นี้
เรื่องเพิ่งออกวันนี้เองอ่ะ
เยอะไปหมดเลยนะ ตั้งแต่ทูลเกล้าครม.ใหม่
ฮะ
ประชาธิปัตย์ คุณอภิสิทธิ์จะกลับมาไหมเพราะว่าหัวหน้าพรรคลาออก
ต้องหาหัวหน้าพรรคใหม่ ฮะ
รวมไทยสร้างชาติเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
เพื่อไทยสถานะเป็นแบบไหนล่ะขณะนี้เพราะคุณทักษิณเพิ่งเข้าไปในเรือนจำ
ครับ
ทำไมมันลงมาสัปดาห์นี้หมดนะคุณต้น
คือแล้วโดยบังเอิญว่าเป็นแขกรับเชิญที่ชื่ออรรถวิชช์สุวรรณภักดีพอดี
ครับ ครับ
ขออนุญาตยังไงยังไงก็ต้องฉายภาพหน่อย
ครับ
เอา พรรคปัจจุบันคุณก่อนก็แล้วกันรวมไทยสร้างชาติตามข่าวนะคุณอรรถวิชช์ถ้าไม่สะดวกไง คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ เลขาธิการพรรคว่ากันว่าจะไขก๊อกลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารเกิดอะไรขึ้นถามหน่อย
คือบอกก่อนนะว่าในส่วนตัวผมเป็นสมาชิกพรรคนี้เพราะว่าต้องมาช่วยคุณพีระพันธุ์ในการร่างกฎหมาย แล้วก็เวลามาทำแปลงจากนโยบายลงสู่กฎหมายเนี่ยถ้าไม่เป็นสมาชิกเดี๋ยวโดนครอบงำ
ฮะ
ผมก็มาช่วยเบื้องหลังก็เป็นสมัครเป็นสมาชิกแต่ว่าไม่ได้ยุ่งเรื่องการบริหารพรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในฐานะคนอยู่เบื้องหลังในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพี่ต้น
ครับ
ก็ผมคิดว่าโอกาสที่จะแยกกันไปสอง คือรวมไทยเนี่ย ถ้าหัวหน้าเป็นคุณพีระพันธุ์และเลขาเป็นคุณขิงเนี่ยผมคิดว่าเป็นสองคนที่ผลงานโดดเด่นนะในรัฐบาลที่ผ่านมาในมุมของผลงานเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยน่าจะมีกำลังที่ดีกว่าแต่ถ้าแยกกันเดินเนี่ยกำลังก็จะลดลง อันนี้ก็ต้องรอดูแหละว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
ฮะ
เขายังไม่ได้ยื่นอะไรกันใช่ไหมเห็นข่าวลงแต่ยังไม่ได้ออกเป็นทางการ
เห็นข่าวนะณขณะนี้ยังคงเป็นข่าวนะครับว่าคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค
ครับ
จะ ไขก๊อกหรือลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหาร ถ้าลาออกแต่ว่าหัวหน้าพรรคยังขออภัยนะอาจจะถามไม่ได้ยุ่งการเมืองในพรรคเขาจริง อันเนี้ยมันเท่ากับว่าเป็นการเปิดทางให้มีการเลือกกรรมการบริหารใหม่ไหมหรือว่าหัวหน้ายังอยู่แล้วก็คัดเลือกมาใหม่แค่นั้น
ก็ยังไงก็ต้องถึงรอบอยู่ดีเพราะยังไงพรรคก็ต้องมีเลขาธิการพรรคก็อาจจะมีใครถ้าเกิดคุณเอกนัฏลาออกจริงก็ต้องมีใครรักษาการไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ถึงเวลาก็ต้องเลือกเพราะว่ายังไงก็ต้องเลือกเพื่อเข้าสู่ศึกการเลือกตั้ง
ฮะ ครับ
เนื่องจากว่า เวลาจะเลือกตั้งเนี่ยพี่ต้นมันมีกฎหมายบอกไว้ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสรรหาต้องสรรหาว่าใครจะลงสมัครเขตไหนบัญชีรายชื่อจัดกันยังไงซึ่งต้องเป็นไปโดยที่ประชุมใหญ่
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเอกนัฏออกก็เดี๋ยวเขาก็ต้องมีการประชุม
ครับ
ครับ
แต่รวมไทยสร้างชาติต้องถืออย่างนี้ว่าเป็นพรรคใหม่นะเป็นพรรคใหม่เกิดใหม่เกิดมาถึงวันนี้ประมาณกี่ปี6ปี
คือ
แต่โดนแรงเสียดทานหนักมากนะเอาก่อนหน้านี้พายเรือให้โจรนั่งคนไม่พอใจเรื่องไปร่วมรัฐบาลของคุณเศรษฐาหนักที่สุดหลังจากแพทองธารเป็นนายกคลิปเสียงหลุดแล้วยังคงร่วมอยู่อีกไหนบอก
ครับ
DNA แล้วก็มีข่าวแยกแตกสนับสนุนตอนนี้กลุ่มหนึ่งไปสนับสนุนคุณอนุทินอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ไปเหมือนกันแต่ไปช้าหน่อยแรงเสียดทานเยอะมากมันเกิดมันเกิดยังไงคุณณัฐวิทย์
ผมคิดว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยถ้าให้วิเคราะห์ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับต้นเนี่ยเนื่องจากเป็นพรรคลุงตู่
DNA เขาอ้าง DNA
เป็น DNA เป็น DNA ลุงตู่แล้วก็ รัฐธรรมนูญตอน ท้ายที่สุดเนี่ยต้องเอาสวมาเลือกตั้งด้วย
ปี
นี่เนี่ยรัฐบาลนี้รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ย
6 รัฐบาลคุณเศรษฐาแล้วพอเลือกเสร็จก็หมดวาระตรงนั้นพอดี
รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยก็จะเป็นการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายที่มีสิทธิพิเศษคือต้องเอาคะแนนสวมาบวกรวมกับสส เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคไหนที่อยู่ซีกฝั่งพลเอกประยุทธ์ก็จะมีความได้เปรียบเพราะต้องถือว่าตอนที่ตั้งสวมาเนี่ยชุดของพลเอกประยุทธ์เป็นคนตั้งสวเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่รวมไทยโดนมาแต่ต้นว่าเป็นพรรคที่มี DNA ลุงตู่ มีทั้งข้อดีคือเป็น DNA ลุงตู่
เออ
และมีทั้งข้อเสียที่ถูกการโจมตีก็คือว่าสืบทอดอำนาจ
เออ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ
ฮะ
ก็ถูกอยู่ในสายตามาตลอด พอมาถึงปุ๊บคุณพีระพันธุ์เนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานนะครับตอนคุณพีระพันธุ์เป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยต้องบอกว่า แกเดินนโยบายพลังงานเนี่ยสวนทางกับนโยบายพลังงานยุคสมัยลุงตู่เลย ถ้าคุณต้นจำได้นะผมเนี่ยเค
นี่ DNA นะ
ยบ่นไว้ว่าตอนสมัยลุงตู่สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีปัญหาเรื่องการดำเนินนโยบายพลังงานมากพอมาถึงคุณพีระพันธุ์เป็นรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านเดินตรงข้ามเลยก็คือว่าเช่นการเปิดเสรีโซล่า พลังงานแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้นนายทุนใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยชอบคุณพีระพันธุ์หรอก เรื่องน้ำมันก็ไปจับเรื่องกฎหมายก็ไปแก้กฎหมายน้ำมันอยู่ตั้งนานที่จริงเขียนเสร็จแล้วนะแต่ยังไม่ได้เสนอครม.ซึ่งอันนี้ก็จะกระแทกทำให้โรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ปตท.ขนาดใหญ่ปตท.บางจาก PT มีปัญหากันหมดอ่ะ ก็รวมไปถึงเรื่องการเปิดเสรีโซล่าด้วยเพราะฉะนั้นวิธีของคุณพีระพันธุ์ในการดำเนินเรื่องหลังจากนั้นก็กระแทกนายทุนจำนวนมาก พี่ต้นก็จะเห็นว่า พรรคก็จะมีการแยกตัวออกไปพรรคไหนที่สนิทกลุ่มนายทุนหน่อยก็แยกไปแยกไปเพราะฉะนั้นคุณพีระพันธุ์ก็ต้องถือว่ารวมไทยสร้างชาติก็ประสบ วิกฤตในการบริหารมาโดยตลอดต่อเนื่องนี่พูดกันแบบตรงๆ
นี่บรรทัดที่คุณอรรถวิทย์พูดจบเนี่ยนะเชื่อไหมว่าอินฟลูเอนเซอร์ด้านพลังงานผู้เขียนเพจหลายคนนี่ มือสั่นเลยนะ คุณรู้บ้างไหมว่าการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานของคุณพีระพันธุ์เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเนื้อนโยบายหนักมาก
เช่นอะไรบ้าง
เนี่ยที่คุณพูดเนี่ย
ผมก็นี่ผมจะเล่าทีละอันเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราเอาแค่ภาพรวมก่อน
ว่าไม่เอาสั้นๆเนี่ยสั้นๆเนี่ยผมพูดครึ่งนาทีก็เรียบร้อยแล้วหนึ่งการเปิดเสรีโซล่า ไม่ให้รัฐ ยืนบังแดดประชาชน
ฮะฮะ
อันนี้ก็ เสรีโซล่า
ฮะฮะ
สองเรื่องการเปลี่ยนต้องทะเลาะกับกกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน คุณรู้ไหมค่าไฟคุณพีระพันธุ์เนี่ยตอนเข้ามา 4.70 บาท ปัจจุบัน 3.93 บาท ลดลงไปตั้งหลายตังค์
ฮะ
อันนี้คือสิ่งที่เขาทำแล้วต้องทะเลาะกับกกพ. regulator กำกับ นะครับก็จะเห็นภาพพวกนี้มาโดยตลอดเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันที่กำลังจะเปลี่ยนรูปแบบการสำรองน้ำมันแบบใหม่ ก็ อย่างที่บอกและที่สำคัญนะ คุณพีระพันธุ์เนี่ยไม่เคยเปิดประมูล โรงไฟฟ้าใหม่เลยในยุคสมัยที่เขาเป็นอยู่
อืม
คนที่โดนอั้นเอาไว้ประมูลได้แล้วแล้วค่าไฟแพงๆแกบอกไม่ยังไม่เซ็นสัญญาอั้นไว้เรื่อยอั้นไว้เรื่อยไม่เคยเปิดประมูลใหม่นะ
ฮะฮะ
ถ้าเซ็นก็คือเซ็นรายเก่าที่ได้ประมูลไปก่อนหน้านี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแกก็ขวางทางคนหลายคนอ่ะก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งก็น่าเห็นใจนะครับ
ฮะ
ก็สู้กันมา
ใครถ้าติดต่อมาอยากจะคุยกับคุณอรรถวิทย์เรื่องนี้คืออย่างเอาเรื่องลดค่าไฟก็แล้วกันเรื่องเดียวเนี่ยเถียงกันจนตายไม่จบฟัง <laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องของคุณพีระพันธุ์ไปอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเฮ้ยใครมาทำก็ได้ทั้งนั้นก็แค่ย้ายหนี้จากตรงนั้นไปแปะไอ้ตรงนี้เอาหนี้จากตรงนั้นหยุดชำระไปก่อนเอาเงินของคนอื่นมาลดยังไงก็ได้อ่ะเดี๋ยวเถียงกันไปไม่จบ
ก็จริงๆก็ไม่จริงนะ คือ หนี้ของกฟผ.ลดลง หลายพันล้านบาทในระหว่างที่คุณพีระพันธุ์มา
ฮะ ครับ
คือผมพยายามจะเห็นคือเวลาอะไรดีก็ต้องบอกว่าดี
อืม
นะแต่ส่วนที่คนเขาโมโหกันอยู่เขาโกรธกันอยู่ก็ไปกอดไว้อยู่สุดท้าย
อืม
อันนี้ก็คือเขาก็โมโหกันอยู่อ้าวแล้วทำไมวันนั้นบอกให้ออก
อืม
ตอนที่นายกอุ๊งอิ๊งพูดทำไมไม่ออก
อืม
เขาก็จะโมโหกันตรงนี้แหละตรงสำคัญ
พายเรือให้โจรนั่งที่เขาว่ากัน
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะผมก็ตอบกันแบบตรงๆเพราะว่าแต่ตอนนั้นนั่งอยู่ด้วย นั่งอยู่ตอนที่เขาตกลงกัน พูดเลยได้ไหม
เฮ้ยแล้วทำไมคุณไม่มานั่งกับผมตรงนี้ตั้งแต่แรก
อ้าว คุณไม่เคยถามผมไง
เฮ้ย
วันที่เขาคุยอย่างนี้
เอานี่ที่แรกนะที่แรกนะเอาฟัง
ก็เอาว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้น คือในการประชุมวันนั้นเนี่ยสสของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยเฉพาะสสพื้นที่ เขาบอกว่าต้อง ถอนตัวจากรัฐบาลแล้ว
สสเขตส่วนใหญ่บอกให้ถอนเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าเสียงใน
ต้องถอนแล้ว ซึ่
พื้นที่ไม่ดี
งคุณพีระพันธุ์ก็โอเคตามนั้น แล้วก็รับไปเจรจาว่าจะต้องถอน ก็จะถอนตัวคุณพีระพันธุ์ก็ไปคุยตามนั้นไอ้ตอนที่นั่งอยู่ในห้องเล็กอ่ะที่พักอ่ะผมอยู่ด้วยวันนั้นก็พูดกันอย่างนี้คุณ
มีใครกี่คน
จำไม่ได้อ่ะ10 กว่าคนก็คุยกันอยู่ในห้องนั้นคุยเสร็จคุณพีระพันธุ์ก็ไปคุยต่อแต่ตอนคุยต่อเนี่ยผมไม่ได้อยู่ด้วยนะอันนั้นท่านไปคุยท่านเองซึ่งท่านก็บอกว่าท่านได้ไปคุยแล้วกับคุณทักษิณไปคุยกับนายกอุ๊งอิ๊งก็ไปคุยกันแล้วว่าท่านจะออกเพราะว่าสสเขามีความเห็นมาอย่างนี้ แต่พี่ต้น ด้วยเหตุผลหนึ่งนะที่ผมจะบอกคุณต้นนะสำคัญมากนะและอันนี้แล้วแต่พี่น้องประชาชนคิดนะ ในห่วงเวลานั้นเนี่ย สิ่งที่รับคำขอกลับมาคืออยู่ในระหว่างการเจรจาโดนัลด์ทรัมป์ ถ้าเป็นรัฐบาลนายกออก หรือยุบสภาไปรัฐบาลรักษาการเนี่ยเจรจาภาษีทรัมป์ไม่ได้ วันนั้นภาษีจะไม่ใช่เท่านี้นะ วันนั้นจะไป30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะต้นเรื่องช็อตที่1 2 ไม่ใช่เขาอ้างพี่ต้นมันเป็นเรื่องจริงตามกฎหมายคือผมนี่ไม่อยากเถียงใครเพราะว่าผมมาในฐานะเบื้องหลังผมไม่ได้อยู่เบื้องหน้าของเขานะผมก็แค่บอกแค่ว่า
อันนี้เขาอ้างนะ
วันนั้นเนี่ยถ้าตกลงว่านายกอุ๊งอิ๊งจะต้องออกลาออกเลยวันนั้นการเจรจาทรัมป์ต้องสิ้นสุดลง และภาษีมันจะไม่ใช่แบบนี้นั่นเรื่องที่1 2เรื่องของไทยกัมพูชานายกออกเลยพี่ต้นเห็นไหมวันรุ่งขึ้นสี่เหล่าทัพเขาแถลงกันครบ อยู่กับนายกหมดเลยเพราะทหารเขาไม่ต้องการให้นายกลาออกวันนั้นด้วยอ่ะ
แต่นายกก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผู้ชมผมแค่จะบอกให้เห็นว่า คุณพีระพันธุ์เนี่ยแกเป็นประเภท ไม่พูด เขานักข่าวถามแกแกก็ไม่พูดพอแกไม่พูดปุ๊บคนก็คิดกันไปได้1 2 3 4 5จนกระทั่งนี้อันนี้ก็เป็นความอึดอัดใจส่วนหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดซะให้จบไปเลย
ฮะ
อันนี้ถ้าผมก็นั่งคิดถ้าผมเป็นแกแล้วผมจะทำยังไงผมก็นั่งคิด คงจะอธิบายยากเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็คงต้องพูดแหละแต่อันนี้ก็คือข้อด้อยคือทำงานแล้วไม่พูด นี่ก็คือข้อเสียแล้วก็พอถึงวันดีคืนดีจนมาถึงวันนี้ที่คุณต้นจะถามผมว่าเอาแล้วตกลงคุณเอกนัฏออกหรือเปล่าเลขาพรรคออกหรือเปล่าขนาด แน่นอนตอนสมัยก่อนตอนนั่งกระทรวงอุตสาหกรรมเราเจอกันทุกวันแต่พอออกมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้สถานการณ์จนเพิ่งรู้ตอนเข้ารายการเนี่ยว่าเขาจะเขียนหนังสือลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคก็รู้เพราะคุณต้นบอก
อันนี้ผมยืนยันคือผมเนี่ยย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมเราไม่ได้บอกเลยว่าเราจะคุยเรื่องพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้คุยเรื่องคุณพีระพันธุ์คุณเอกนัฏเลยแต่ก่อนเข้ารายการพอคุณอรรถวิทย์ถึงโหตายแล้วคุณอรรถวิทย์คุณมาได้เวลาพอดีไม่บทจะอยู่ในนี้ไม่มีเรื่องของรวมไทยสร้างชาติแม้แต่นิดเดียว
ครับ ผมนึกว่าตอนแรกคุณจะให้ผมมา <laughs> วิเคราะห์การเมืองทั่วไป
แฟร์ผมให้ดูบทก่อนด้วยตอนแรก
ก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าคุณพีระพันธุ์เองก็ทำงานหนัก แล้วก็ไม่อธิบายพอไม่อธิบายปุ๊บก็ แฟนๆก็อาจจะไม่พอใจ รวมไปถึงว่าการบริหารงานในพรรคก็อาจจะมีการแตกในความคิดออกไปเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะลำบากก็อันนี้ก็วิเคราะห์กันอย่างตรงไปตรงมา
ฮะ โอ้โหนี่คุณผู้ชมผมขอบพระคุณมากนะคุณอรรถวิทย์เพราะว่าบอกกันก่อนว่าอะไรที่คุยได้คุณอรรถวิทย์คุยได้คุยเลยถ้าไม่สะดวกใจบอกได้เลยขอบพระคุณมากเพราะว่าโดยตลอดเวลามาเนี่ยเราจะเห็นกระแสของคนที่ไม่พอใจ
ครับ
พายเรือให้โจรนั่ง DNA ลุงตู่ได้ไง โทษนะฮะคลิปอย่างนี้มันขายชาติชัดๆอ่ะให้ฝั่งรวมไทยสร้างชาติซึ่งอยู่ในห้องประชุมเขาได้มีโอกาสชี้แจงบ้าง
แล้ววันที่ภาพจับมือคือคนอ่ะไม่ได้ผมอาจจะเป็นคนมองอีกมุมหนึ่งผมเป็นคนทำไทม์ไลน์ผมดูวันที่ไปจับมือก็ถามว่าแล้วทำไมวันนั้นจะไปจับมืออยู่อีก วันที่ศาลตัดสินแล้วยังมีไปจับมือจำได้ปะ คือวันนั้นฟังคุณภูมิธรรมดีๆนะคุณภูมิธรรมไม่ได้บอกนะว่าสนับสนุนคุณชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรี จริงๆคนถัดไปที่ต้อง สนับสนุนคือคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะ วันนั้นที่จับมือเนี่ย คุณภูมิธรรมไม่ได้พูดเลยว่าจะเอาคุณชัยเกษม ลองไปย้อนกอดู
คุณกำลังจะหมายความว่า
วันนั้นเนี่ยเขาก็ไปเขาก็จับมือไปเพราะมันอาจจะเป็นคุณพีระพันธุ์ได้หวยที่มันออกก็ไม่ใช่คุณพีระพันธุ์แน่ๆแล้วคือตอนไหนคือตอนที่เพื่อไทยดันทุลังไปยื่นยุบสภาไง ถ้ายุบสภาก็แปลว่าเขาไม่เสนอคุณพีระพันธุ์อยู่แล้ว
ก็คือเขาไม่สนใจอยู่แล้ว
วันนั้นก็เลยมีมติว่าฟรีโหวตก็คือพรรคก็ให้ฟรีโหวตกันไปผลมันก็เลยออกมาเป็นว่าคุณอนุทินได้ไปเท่าไหร่30เท่าไหร่ 30 คนใช่ไหม
313อ๋อ 33จาก 36
แล้วก็มีงดออกเสียงอีก3คนอะไรเงี้ยไหม
พรรคคุณอ่ะ ก็ 33จาก30
แต่ไม่มีใครโหวตคุณชัยเกษมนะ แต่วันนั้นไม่มีใครฟังแล้วว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้โหวตคุณชัยเกษม
ฮะ
เขานึกว่าไปเข้าข้างทางนู้นแล้วความจริงก็คือโหวตให้คุณอนุทินนะแล้วรวมไทยสร้างชาตินี่โหวตให้คุณอนุทินฟรีๆนะ
ครับ ไม่ได้อะไรเลย
โดยเฉพาะ ทางฝั่งคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นี่โหวตฟรีนะครับเพราะว่าไม่ได้ต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย โหวตให้ฟรีๆแต่ถ้าพรรคอื่นเนี่ยคนละเรื่องนะอย่างถ้าพรรคท่านทวีสอดส่อง พรรคท่านทวีนี่เขาก็สอบเรื่องสวอยู่ไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วกับภูมิใจไทย พรรคอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะพรรคท่าน
วราวุธ ธรรมนัส
ดูสิก็ตึกแล้วมี
พรรคร่วมใช่ไหม
พรรคร่วมอ่ะ
พรรคร่วมก็จะมีเพื่อไทย รวมไทยสร้างชาติกล้าธรรมธรรมนัสวราวุธชาติไทยพัฒนาแล้วก็ชาติพัฒนาไงคุณสุวัฒน์อ่ะ
ซีกที่เขาไปโหวตให้กับ ซีกที่เขาไปโหวตให้กับพรรคคุณชัยเกษมไม่ได้เนี่ยเขามีเหตุผลกันอยู่บางพรรคก็เกี่ยวพันกับเรื่องของการสอบสว
ประชาชาติอ่ะ
บางเรื่องก็เกี่ยวพันกับเรื่องเขาก็
ก็ คือประชาชาติเนี่ยไม่โหวตอยู่แล้วเพราะว่าเขาคือคุณทวีสอดส่อง
ไม่โหวตอยู่แล้ว แล้วสังเกตคนอื่นที่โหวตมีโควต้ารัฐมนตรียกเว้น ซีกฝั่งกันนี้
เอานะ
เพราะฉะนั้นเขาเรื่องการโหวตก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขาจะไปร่วมตำแหน่งอะไรหรอกเพราะวันนี้เราเห็นแล้วว่ารวมไทยเนี่ย เขาไม่ได้ตำแหน่งอะไรคนที่ได้ตำแหน่งตอนนี้เนี่ยชุดของพวก
คุณสุชาติ
สุชาติอันนี้เขาลาออกจากพรรคไปแล้วคุณธนากรเขาลาออกไปแล้ว
คือเขาไม่ลาออกแต่พรรคคุณยังไม่ขับออกเพราะว่าเขาก็ยังเป็นรวมไทยสร้างชาติ
ไม่เขาลาออกวันนี้เขาลาออกแล้ว
เขาลาออกจากสสแต่ยังคงเป็นสมาชิกอยู่เพราะมันต้องขับไง
ใช่ใช่ อ๋อเหรอ
นึกออกไหมเขาถึงต้องลาออกไง
โอ้หลายชั้นหลายซ้อนมาก
เดี๋ยวเราพักก่อนอย่างที่บอกครับเป็นเหตุที่เกิดเฉพาะหน้าจริงๆแต่เดี๋ยวกลับมาให้วิเคราะห์ละให้วิเคราะห์การเมืองละสักครู่เดียวครับ